ใจครับที่มางานวันนี้นะครับ ดีใจ
ครับ
กับอ่าทุกๆคนนะครับอาขอขอบคุณมากครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับถามดีครับท่านครับ
ครับ
เพื่อนเพื่อนนักแข่งก็ต้องการไปเป็นเจ้าของคอนโดในส่วนลดยังไงครับ
อ่าก็ติดต่อทางดรเบียดกองได้เลยนะครับ
ครับ ลดลดเท่าไหร่ครับแสนหนึ่ง
ถือว่าเป็นที่ปรึกษาของผมนะครับ
อ๋อ
นะนะครับ
อ่ะมอบจับรางวัลเสื้ออ่าจับ
ครับ จับเลยนะ
จับสิบตัวครับหมายเลขต่อไปนี้ครับ ออกมารับเสื้อได้เลย
เดี๋ยวช่วยประกาศให้ด้วย
โอเค เออเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไร
ค่ะ เบอร์สี่สี่สิบเอ็ดนะคะ
เบอร์อะไรนะฮะ
สี่สิบเอ็ดค่ะ
สี่สิบเอ็ดมารับเสื้อ ทีเดียวเลยสิบสิบหมายเลขครับท่าน มา อ่าเอาเสื้อไปอีกตัวหนึ่ง เอาไปเสื้อไปก่อนแล้วเดี๋ยวคอนโดให้เอาทีหลัง เอาเสื้อไปก่อนแล้วคอนโดเอาทีหลัง เอ่ออ่ะต่อไปหมายเลข
ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ สี่สองค่ะ
สี่สิบสองอ่าไอ้เม้งใจเย็นเม้ง
แมงจิกเสื้ออะไรแมง
เม้ง.